ดีค่ะคุณแม่ลูกสวัสดีค่ะ
นะครับ สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะเร็ว
จ้าสวยสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
take care คุณแม่
นี่
เสียงหวานหวานคุณแม่
นี
อ่า
่
หวานหวานคุณแม่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。
นี่ เอาพลอยทองเป็นไงพลอยทองว่าไง
ครับสวยเลย
ครับสวยเร็ว หาอาหารนะครับเนี่ย
หาแต่ของกิน
หาแต่ของกิน สวัสดีครับผมพามาเล่นกับ สองสาวหรือสองหนุ่มหรือยังไง
ผู้บ่าวกับผู้สาว
ผู้บ่าวกับผู้สาวนะครับนี่อันนี้ พันล้านนะครับนี่พันล้านนะนะครับนี่ ลูกของหนุ่มสุรินทร์นะครับนี่
แม่นครับผม
ลูกหนุ่มสุรินทร์นะครับ วันนี้แวะเข้ามาเล่นกับซุ้ม อ่าพระครูบุญมานะครับ แสนดีส่วนนู้นก็พลอยทองบ่ครับเนี่ย
ครับบัวตองครับ
กี่เดือนกี่ปีแล้วครับนี่
สองปี สองปีสามเดือนได้อยู่ครับ
อ๋อสองปีสามเดือนนะครับ
ครับสวยเลยสวัสดีครับเลย
อ๋อสวัสดีเร็วสวัสดีเร็ว
สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวยๆลูก
ครับสวยเลยครับ
นี่นะครับ
สวัสดีจ้าจ้าสวยๆลูกจ้าเสียง
ครับสวย
นี่ส่วนพันล้านนี่ไม่ต้องห่วง
งาม สวัสดีค่ะสวยๆเอาเสียงหวาน
ได้ครับ
นี่
เสียงหวาน
ครับสวย
สวัสดีค่ะเสียงหวานเอ๊ะ
ผู้สาวกับผู้บ่าวนะครับออกเดินด้วยกันนะครับ
ครับ
มาเจอเมื่อกี้ครับออกเดินบนถนนนะครับก็เลยแวะมาถ่ายรูปนะครับ หนุ่มพันล้านหนุ่มพันล้านนะครับเสียงหวานนะครับถ้าใครจำได้นะครับผมก็เคยถ่ายนะครับเสียงนี้
ขนตางอน
เออเสียงนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับแอ๊กแอ๊กบีบสุดยอดมากเลยครับ หาผู้บ่าวอย่างเดียวเลยนะครับ
ครับสวยแล้วครับ
จ้าสวยลูกเสียงนั่ง
เดี๋ยวนะ
โอ้
นั่งหวานหวาน
สวัสดีครับ
ขนาด
ขนาดยาว
อ่ะกี่กี่กี่ปีแล้วนี่พันละพันล้านนี่
พันล้านก็ตั้งในสี่ปี
อ๋อพันล้านสี่ปี
ครับผม
เป็นน้อง
ห่างกัน อาทิตย์กว่า
เป็นเป็นเป็นพี นี่แบบประมาณ
เป็นพี่พลอยทองอีกนะ
เป็นพี
อุ้ย แป๊บเดียวเฮ้ยจริงไงผมผมนึกว่าแต่พันล้านเป็นน้องไงเพราะว่า ผมตอนนั้นผมถ่ายพันล้านก็เพิ่งมาเองเนาะ
ครับ
เออตอนนั้นนะครับหนึ่ง หนึ่งปีสองปีนี่เองนะครับตอนนั้นพันล้านนะครับ
พันล้าน
ดุดอย่างเดียวนะครับดุดอย่างเดียว
แต่ยังไงขึ้นมา
อยากอยากอยากหาอาหารได้เพิ่น สาวพันล้านกับผู้บ่าวพลอยทองนะครับหมู่บ้านยี่สิบหลังครับ ก็ หมู่บ้านยี่สิบหลังนี้มีช้างเด็กกี่เชือกนี่
ครับ นางเด็กมา
หนึ่งสองสาม
พันล้านทองสุก แล้วก็
เออด้านหน้า
ทอง
เออ
ก็ตาทงอีกตัวหนึ่ง
เออ
หนึ่ง
ทำไม
โอ้มีถึงห้าเลยนะ หนึ่งเห็นหนึ่งสองสาม
เมื่อกี้กับหาตรงเลย
เออนี่ก็สามแล้วเนาะหนึ่งสองสาม นี่นะ
เสด็จอีกเลย
ทรงเสด็จดีสี
ทรงเสด็จอยู่ด้านล่าง
ใช่ เดี๋ยวหนึ่งกับมีสามเด็กกับมีพันล้านทองสุก
ห้าเชือกครับห้าเชือก
อืม ห้าเชือกนะครับ หมู่บ้านยี่สิบหลังเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับแวะมาเยี่ยมชมนะครับตอนนี้หมู่บ้านยี่สิบหลังก็เจริญแล้วนะครับมีทางลาดยางแล้วครับผม <laughs> รอบหมู่บ้านเลยนะครับก็ดีนะครับให้ น้องๆได้ออกเดินนะครับช่วงเย็นนะครับ เมื่อกี้ก็ขี่ผ่านนะครับ พันล้าน นานแล้วครับที่ไม่ได้มาถ่ายนะครับส่วนนู้นก็ผู้หนุ่มผู้บ่าวครับ ไอ้นี่เป็นพี่นะ
ขนาดเป็นดี
ที่
โอ้
ว่าอาทิตย์กว่าๆนี่แหละครับ
เออเป็นเอ่ออายุห่างกันแค่อาทิตย์กว่า
อ๋อ ผมนึกว่าแต่ไอ้ตัวนั้น เป็นพี่น่าจะประมาณปีหนึ่งเลยนะเท่าที่ผมเฝ้าดูนะ แต่ที่ไหนได้นะครับพันล้านเป็นพี่นะครับนี่โอ้
ตัวผู้จะสูงใหญ่เร็วครับตัวผู้
เออโอ้โอ้ผู้สูงใหญ่เลยอ่ะทำอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ โอ้ถ่ายโอ้นึกว่าจะทำอะไรครับ พันล้านก็ อ่าก็เริ่มสูงแล้วนะตอนนั้นมายัง
เล็ก
เอ่อยังเล็กอยู่นะครับแค่เพียง หน้าอกเท่านั้นนะครับ เสียงนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เสียง แจ๋วเลย หนูพันล้านหนูพันล้าน สบายดีไหมจ๊ะสบายดีไหมจ๊ะไม่เจอกันนาน นี่แหละครับผมช้างเด็กนะครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่ลูกสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะเร็ว
ค่ะสวยสวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
take care คุณแม่
นี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่ take care คุณแม่
นี
เสี่ยงหวานๆคุณแม่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂のDreaming が
นี่ นี่ เอาพลอยทองเป็นไงพลอยทองว่าไง
忘れないで。
ครับสวยเร็ว หาอาหารนะครับ
หาแต่กองกิน
หาแต่ของกินธรรมดาครับผมช้างนะครับอโลดอโลดดึงให้โลดเออดึงให้โลด อืม
ทางนี้ทางนี้เลย
อืม
มาทางนี้
เดี๋ยวรอติดตามซุ้มนี้นะครับจะมีข่าวดีไหมจะมีช้างเด็กกับเขาไหมนะครับ <laughs> ยังรออยู่นะครับ
ลุ้นลุ้นลุ้น
เออลุ้นอยู่นะครับน่าจะสิบเจ็ดเดือนสิบเจ็ดเกือบสิบแปดแล้วครับผม ต้องรอลุ้นนะครับจะมีกับเขาไหมนะครับก็หวังให้มันหมานแล้วกันนะครับผมสำหรับแม่สุภาพนะครับก็ไปทับมาแล้วนะครับ นี่เลย ผู้บ่าวผู้สาวครับผมมาดูผู้บ่าวผู้สาว อันนี้พลอยทองก็เป็นของไอ้สวนสัตว์โดยตรง ยกให้ปีที่แล้ว นี่นะครับ
อยู่ใกล้กันกับสาวลูกสาวข่อยนี่ไม่ใช่ลูกสาวข่อยที่นี่เลยคน
ธรรมดาอยู่ติดกันเนาะซุ้มติดกัน <laughs> เอาเลยเอาเลยจัดไป เออของมัก
นี่เป็นไปทำให้ก่อน
หุ่นไล่เลี่ยกันเลยเนาะ
เหมือนเรียกกัน
หุ่นเหมือนกัน
แต่ตัวผู้จะสูงกว่าใหญ่กว่า
อืมตัวผู้จะสูงกว่านิดนึง นะครับ ก็สมครับเป็นพี่ครับพี่พี่น่าจะพี่อ่ะ ไม่เดือนนะครับน่าจะเดือนหนึ่งพอดีผมว่าประมาณนั้นห่างกันนะครับ ลุยหาอาหารอย่างเดียวนะครับเนี่ย
อันนี้เจ็ดพฤษภาครับ
อ๋อเจ็ดพฤษภา เจ็ดเจ็ดพฤษภา
อ่า
นี่แหละ
ยี่สิบถ้าเอาจริงนะก็คือยี่สิบแปดกุมภา
อ๋อยี่แปดยี่แปดกุมภา
ครับผมถ้าถ้าเกิดว่าตามใบทะเบียนจริงนะก็ยี่สิบแปด
อ๋อตามใบทะเบียน อืม
มีนา
นี่แหละครับผมพามาเยี่ยมมารับชมช้างเด็ก หมู่บ้านยี่สิบหลังนะครับ พันล้าน กับพลอยทองนะครับนี่ ได้ยินข่าวตอนนั้นเห็นบอกว่าจะเอาพลอยทองไปด้วยป่ะ ผมแค่ได้ยินข่าวนะ เห็นไปว่าเห็นไปกับแม่หรืออะไรไม่รู้
โอ้ป้าจิ๋ม
เออนั่นแหละ
คนแก่นครับไม่ได้ไปครับ
เออไม่ได้ไป เห็น เคยดูเขาบอกว่าน่าจะ ไม่รู้เหมือนกันเห็นเขาบอกว่า นะครับ ก็ได้รถเอ่อแต่แอลอะไรไปส่งนะครับผมก็เลยสอบถาม รถแต่แอลไปส่งนะครับ อยู่สวนสัตว์ขอนแก่น
ครับไม่ได้ไปนะครับ
นะครับ เอ่อไม่ได้ไปนะครับน่าจะอยู่นี่ยาวนะครับ นานนะครับผมเพราะว่าเป็นของสวนสัตว์ไปแล้วนะครับ สำหรับพลอยทอง
ไม่ใช่ร้าน
ส่วนนู้นก็พันล้านดุดแล้วนะครับดุดไปแล้ว <laughs> ดุดป่าไปแล้ว พันล้าน อ้าวครับสวยเออ นี่เลยนะครับพลอยทอง อ่าเดินเลยกินโลดเดี๋ยวตัดไม้ได้ อ่าโอเคขอบคุณครับผม
ครับสวัสดีสวัสดีคุณแม่ก่อนลูกสวัสดีคุณแม่ก่อนเร็ว
อ้าวกอจากกอจากเร็ว กอจากเร็ว
กอดสวยๆกันเร็ว
กอจากเร็ว กอจากเร็ว อ้าวกอจากเร็ว
จะฟ้องหยาพิจิบดาทีนี้
อ้าวไม่เป็นไรเดี๋ยว ไม่ยากไม่ยาก
สวัสดีจ้าเร็ว
<laughs> ไม่ได้จ่ายเร็วโอ้ยไปสนเลย
สวย
นี
สวยๆอ่าสวยๆดี
่ นี่ นี่ครับเสียงแจ๋วเลยนะครับผมโอเคขอบคุณครับผม
เออ ไป
ขอบคุณนะครับ ไป โอเคไปเลย นี่แหละครับผมพามารับชมช้างเด็กนะครับก็อยู่ติดกันนี่ครับผมข้ามมาซุ้มนี้ไปนะครับก็เป็นของ พันล้านนะครับ ลูกของ หนุ่มสุรินทร์นั่นเองนะครับผม น่ารักครับผมเดินเคียงคู่กันเลยผู้สาวผู้บ่าวกันเลยครับผมสูงนิดอ่าสูงนิดนิดนึงนะครับสูง พลอยทองสูงกว่านิดนึงนะครับ ช้างพังนะครับก็อย่างที่บอกจะ เล็กกว่านะครับ นี่แหละครับผมพามา รับชมนะครับ ช้างเด็กนะครับ อีก สองเชือกด้วยกันนะครับ ผมก็เคยถ่ายนานแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพันล้านนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเชือกก็เนิ่นนานแล้วจำไม่ได้ <laughs> ชื่ออะไร ก็ลูกหนุ่มสุรินทร์เหมือนกันนะครับผม โอเคครับผม คลิปนี้ก็พามารับชมนะครับ อีกสองหนุ่มเอ้ย สองหนุ่มหนึ่งสาวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพันล้านครับพลอยทองนะครับ ช้างเด็กหมู่บ้านยี่สิบหลังนะครับผม ต้องรอติดตามดูซุ้มนี้นะครับ ว่าจะมี ช้างเด็กนะครับ ให้เขา อ่าให้กันได้รับชมหรือไม่นะครับ ก็ต้องรอติดตามตอนนี้ก็น่าจะประมาณ สิบเจ็ด นะครับ สิบเจ็ด เดือนได้นะครับเท่าที่ผมสอบถาม เดี๋ยววันนี้ก็จะมาดูอาการกันนะครับ ต้องรอติดตามภายในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับ ที่เข้ามาเยี่ยมมารับชมนะครับ มีอะไรสงสัยก็ร่วมพูดคุยสอบถามกันนะครับ อยากรู้อยากเห็นก็บอกกล่าว นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.